สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะเสนอเมนูที่เรียกว่า Gnocchi นะคะ อันนี้เป็น Gnocchi มันม่วงนะคะ เราจะกิน Gnocchi มันฝรั่งก็ได้ มันส้มก็ได้ มันเทศก็ได้นะ แต่ให้ไปผสมแป้งเนาะ อันนี้ก็มีมันม่วงบดนะคะ นึ่งแล้วเอามาบดนะคะให้ละเอียด แล้วก็ใส่แป้ง วีตนะคะ แป้งโฮลวีต semolina นะคะ แล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลนะคะ นี่ก็คือเราจะใส่ในสัดส่วนอยู่ที่300กรัมนะคะ แล้วก็เราก็จะมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่นี้ก็จะใส่ตามสัดส่วนเลยค่ะ ในตัวของ semolina นี่กับเกลือน้ำตาล300กรัมใช่ไหมคะ ก็แบ่ง แป้งของมันม่วงนะคะเป็น2ส่วน 1ส่วนก็คือไข่1ใบ อันนี้ก็ใช้ไข่2ใบนะคะ เป็น แบ่งครึ่งเป็น300กรัม1ใบ แล้วก็อีก300กรัม1ใบนะคะ นี่ใส่2ใบ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าให้เท่ากันเสร็จแล้วตอนแรกใช้ช้อนก่อนเนาะน้องเปียกอยู่ แล้วเราก็ใช้ นวดนะคะ โดยมือเรานี่แหละค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ แต่ว่า แล้วแต่นะคะ แล้วก็ต่อไปพอเรานวดนะคะ ให้เขาเข้ากันก็ใช้แบบเวลานวดประมาณสัก2นาที 3นาทีนะคะ หรืออาจจะประมาณ5นาทีก็ได้นะคะ นวดให้เขาเข้ากันนะคะ พอเรา นวดเนี่ยเราก็สัมผัสได้ว่าเนื้อแป้งเขาคือตัวของมันม่วงเนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะ สีของตัวของ Gnocchi นี่ก็จะสวยนะคะ เนี่ยนะ นวดให้เขาเข้ากันเลย นวดในกะละมังนี่แหละนะคะ พอเรานวดเขาได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ติด นวดจนเขาไม่ติดเลย แล้วเราก็ใส่ nutmeg นะคะ ก็ตัว ดอกจันนะคะ ตัวนี้ลูกดอกจันนะคะ มาผสมด้วยนะคะ พอเรานวดเสร็จแล้วเราก็มากิ้งนะคะ แบ่งแป้งเป็นก้อนๆตามที่เราต้องการนะคะ ก็เราก็มาโรในตัวของแผ่นไม้นะคะ ถ้าคนไทยเราก็เรียกมันเป็น ไม้กิ้ง ของแคงเนาะ หรือใช้ช้อนส้อมก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็หมุนให้เขากิ้งๆไปนะคะ ให้ตรงกลางเขากลวงนะคะ เวลาเราเอาเขาไปลวก ไปทำให้สุกเนี่ย มันจะได้สุกเร็วนะคะ ใช้วิธีการทำให้แป้งสุกเหมือนคล้ายๆบัวลอยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอาเขาลงไป ในน้ำนี่เราใส่เกลือด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ก็กลิ้งตามนี้เลยนะคะ ก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อน เพราะว่าเนื้อแป้ง เนื้อตัวของแป้งโดเนี่ยเขาจะอ่อนนิดนึง เพราะว่าเขามี ตัวมันม่วงเยอะเนาะ แล้วก็ แป้งที่เราใช้ก็เป็นแป้งแบบ แป้งโฮลวีตคลีนเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะคะ ใจเย็นนะคะทำเสร็จไปให้ม้วนไปเลยค่ะทีเดียวเนี่ยค่ะเขาจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าตามร้านอาหารบางที่เขาก็ทำเป็นตัวหนอนแล้วก็ตัดเนาะใช้กรรไกรตัด แต่เราก็ให้สวยงามนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เสิร์ฟคนประมาณ 7-8 คนนะคะ ก็ one portion นี่เสิร์ฟเราก็ชิมก่อนว่ารสชาติเราโอไหมแบบรสชาติกลมกล่อมนี่นะคะ น้ำเดือดแล้วเขาลอยขึ้นมาแล้วก็ตัก อันนี้ในส่วนของตัวซอสนะคะ นี่เราทำเพสโต้นะคะ เพสโต้นี่ก็มีหอมหัวใหญ่เนาะ เจียวให้หอมแล้วก็ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เจียวหอมให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ในตัวที่เครื่องบดเรา ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีมะนาว มีผิวมะนาว แล้วก็มี basil สดนะคะ มีกระเทียมด้วยนะคะ อันนี้ในส่วนของตัว white sauce ที่เราจะมาราดนะคะ white sauce นี่ก็จะเป็นชีสซอสนะคะ เรามีทั้ง ตัวเจียวหอมเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาใส่ ชีสนะคะ ใส่ bay leaf แล้วก็ใส่ cream cheese นะคะ ในตัวซอสเลย อันนี้เป็นเพสโต้นะคะ ซอสเพสโต้ อันนี้ก็ชิมไปด้วยนะคะ อันนี้เราจะใส่ ชีสด้วยนะคะ อันนี้เสิร์ฟแล้วนะคะ พอไอตัวแป้ง gnocchi เราเนี่ย โด gnocchi เราสุกแล้วนะคะ เราก็มาให้สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำเสร็จเราก็กระทะตั้งไฟ เหมือนคล้ายๆ roast เขาอีกทีนึงอะค่ะ คั่วผัดเขาอีกทีนึง แต่ไอตัวน้ำมันนี่เราไม่ใช้นะคะ ที่เป็นน้ำมันนี่เราเป็น butter นะคะ จะเป็น butter นะคะ แล้วก็มาคลุกให้เขามีความเกรียมรัดตัวนิดนึงนะคะอันนี้ก่อนเสิร์ฟ ก็ทานคู่กับสลัดมะเขือเทศนะคะ แล้วก็สลัด leaf นะคะ แล้วก็มี Parmesan cheese on top ชีสอยู่ใน white sauce นี่เยอะแล้วนะคะ เราก็มาราดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราก็ทานกับตัวพาสต้าที่เป็นเหมือนคล้ายๆใบหูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย